ทำบุญแบบไหนถึงเห็นผลเร็วที่สุด คำถามนี้จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของทำอะไร แต่คือทำอย่างไร และทำด้วยใจแบบไหน เพราะบุญไม่เคยวัดกันที่จำนวนเงิน หรือสิ่งของที่ให้ แต่บุญวัดกันที่พลังของใจในขณะนั้น ใจที่บริสุทธิ์ เต็มไปด้วยความศรัทธา ความเมตตา ความไม่หวังผลตอบแทน นั่นแหละคือจุดเร่งของบุญที่ทำให้ผลเกิดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ บุญที่เห็นผลเร็วที่สุด มักจะเกิดขึ้นตอนที่ใจเราเปลี่ยน เพราะทุกผลบุญจริงๆ แล้วไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในแรงสั่นสะเทือนของใจที่เปลี่ยนแปลง ทันทีที่เราทำสิ่งดี โดยไม่ติดเงื่อนไข เช่น เวลาเราให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ใจที่เคยแน่นกลับคลาย ความทุกข์ที่เคยกดไว้กลับเบาในพริบตา นี่คือบุญที่เห็นผลเร็วที่สุดในระดับพลังจิต ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่ตอนนั้นใจคุณก็เริ่มมีแสงแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เห็นผลเร็วมากคือ บุญที่ต่อชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนหรือสัตว์ เช่น ช่วยให้คนหายหนี้ ช่วยคนตกทุกข์ ช่วยสัตว์ที่กำลังจะตาย นั่นคือการสร้างบุญในระดับพลังงานชีวิตโดยตรง มันเหมือนเราเติมเชื้อไฟให้ชีวิตใครบางคน และพลังนั้นจะย้อนกลับมาช่วยให้เส้นทางชีวิตของเรา มีแสงทางเหมือนกัน คนที่ทำบุญแบบนี้มักจะเจอเรื่องดีแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนมีใครดึงขึ้นจากน้ำโดยไม่รู้ตัว
บุญอีกแบบที่แรงและเร็วมากคือบุญแห่งความกตัญญู เพราะนี่คือพลังที่สะเทือนถึงฟ้า คนที่กราบพ่อแม่ด้วยใจจริง ช่วยท่านด้วยความเต็มใจ ดูแลโดยไม่บ่น บุญนั้นจะเปิดทางชีวิตเหมือนประตูบานใหญ่ที่ไม่มีใครปิดได้ เพราะฟ้าเห็น เพราะเทวดาคุ้ม เพราะพลังแห่งความกตัญญูเป็นพลังสะอาดที่สะเทือนถึงจักรวาล ทุกศาสนาเชื่อเหมือนกันหมด คนกตัญญูไม่ตกต่ำ อีกบุญที่เร็วมากคือบุญที่ทำในภาวะที่ใจเรามีศรัทธาอย่างเต็มร้อย เช่น สวดมนต์ด้วยใจแน่วแน่ รู้ว่าทุกคำคือพลังดีที่กำลังแผ่ออกไป หรือทำบุญแล้วอธิษฐานด้วยความรู้สึกว่าเราจะใช้บุญนี้เพื่อช่วยให้ชีวิตเรามีค่าและมีแสง ตั้งใจที่บริสุทธิ์นั้นเปรียบเหมือนการส่งคลื่นตรงเข้าสู่จักรวาล พลังนั้นจะย้อนกลับมาเร็วกว่าที่คิด คนที่ทำบุญแบบไม่สงสัย เห็นผลไวที่สุดเพราะใจไม่ขวาง บุญยังเกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้าม เช่น การไม่พูดให้ใครเสียใจ การให้รอยยิ้มกับคนที่เหนื่อย การหยุดพูดคำร้ายในวันที่โกรธ ทั้งหมดคือบุญที่เงียบแต่แรง เพราะมันเปลี่ยนสนามพลังของเราในทันที คนที่ทำบุญเงียบๆ โดยไม่ต้องบอกใคร มักจะมีแรงบุญคุ้มตัวมาก เพราะไม่ได้เผาขานบุญด้วยความอยากได้คำชม และบุญที่แรงแบบสุดๆในยุคนี้คือบุญแห่งการปล่อยวาง เพราะทุกขณะที่เรายอมปล่อยสิ่งที่ทำให้ใจเราหนัก มันคือการคืนพลังให้จักรวาล การหยุดผูกเวรคือการตัดกรรมทันที ผลของบุญชนิดนี้เร็วมาก เพราะใจเราเปลี่ยนจากความคับแค้นเป็นความสงบในทันที จริงๆ แล้วบุญทุกแบบดีหมด แต่ถ้าอยากให้เห็นผลเร็ว ให้ทำด้วยจิตที่เป็นปัจจุบัน เพราะบุญเกิดเมื่อใจเราอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ตอนเราคิดว่าจะทำ ไม่ใช่ตอนเราหลังทำแล้วหวังผล แต่คือตอนที่เรารู้สึกเต็มใจโดยไม่ต้องคิดว่าใครจะเห็น เราอยากทำเพราะอยากให้แสงนั้นเกิด บางคนถามว่าทำไมบางคนทำบุญเยอะ แต่ชีวิตยังติดขัด คำตอบคือ เพราะเขาทำบุญด้วยใจที่ยังขาดศรัทธาทำเพราะกลัว ไม่ได้ทำเพราะรัก หรือทำเพราะอยากได้ ไม่ได้ทำเพราะอยากให้ แต่เมื่อใดที่ใจเปลี่ยนจากอยากได้เป็นอยากให้ เมื่อนั้นผลบุญจะเกิดเร็วเหมือนสะท้อนกลับในกระจกทันที ดังนั้น ถ้าอยากทำบุญให้เห็นผลเร็ว ไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องหาวัดใหญ่ ไม่ต้องถวายของราคาแพง เริ่มจากตรงนี้เลย ใจที่อ่อนโยน ใจที่ให้อภัย ใจที่ยินดีในความดีของคนอื่น ใจที่พูดดี คิดดี ทำดี แม้เพียงเสี้ยววินาทีของใจที่บริสุทธิ์ ก็มีพลังมากกว่าการทำบุญที่ทำด้วยใจที่ฟุ้งซ่านเป็นพันครั้ง จำไว้นะ บุญที่เห็นผลเร็วที่สุด คือบุญที่เปลี่ยนใจเราในทันที เพราะเมื่อใจเปลี่ยน พลังชีวิตก็เปลี่ยน โลกภายนอกจะเริ่มตอบสนองในรูปแบบใหม่โดยอัตโนมัติ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ในชีวิตที่ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่วันนี้ใจคุณสว่างแล้ว โลกก็สว่างแล้ว
หลายคนทำบุญเยอะมาก แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ทั้งๆที่ก็ใส่บาตรทุกวัน สวดมนต์ทุกคืน ช่วยเหลือคนรอบข้างตลอด แต่กลับยังเหนื่อย เจ็บป่วย มีปัญหาการเงิน หรือโดนคนเอาเปรียบไม่หยุด ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะบุญไม่ทำงาน แต่เพราะบุญรั่วโดยที่ไม่รู้ตัว บุญเปรียบเหมือนน้ำใสในโอ่งทอง ยิ่งเราทำดี น้ำยิ่งเต็ม แต่ถ้าโอ่งนั้นรั่ว ต่อให้เทน้ำทองคำเข้าไปเท่าไหร่ ก็ไม่เต็มสักที เราเลยต้องรู้ก่อนว่า รูรั่วของบุญอยู่ตรงไหนบ้าง รูแรกคือการพูดบาปหลังทำบุญ เช่น ทำบุญเสร็จแล้วบ่นว่าทำไปก็เท่านั้นไม่เห็นดีขึ้นเลย หรือพูดว่า เรานี่ใจดีเกินไป คนอื่นไม่เห็นบุญคุณเลยคำพูดเหล่านี้มีพลังทำลายบุญทันที เพราะมันคือการปฏิเสธพลังดีที่เราสร้างด้วยตัวเอง จักรวาลจะไม่ส่งผลกลับ เพราะใจเราเองเป็นฝ่ายปิดประตูไว้ รูรั่วที่ 2 คือทำบุญแต่ใจยังอิจฉา เช่น ดีใจกับตัวเองที่ทำบุญ แต่กลับไม่ยินดีกับคนอื่นที่ได้ดี ใจแบบนี้เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้แล้วถอนรากมันเอง เพราะบุญไม่ใช่การแข่งขัน ใครได้ก่อนใครได้หลังไม่สำคัญ พลังบุญที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเรายินดีในบุญของทุกคน โดยไม่เปรียบเทียบ รูรั่วที่ 3 คือ บุญที่แลกกับเวร คือการทำบุญเพื่อหวังให้คนอื่นแพ้ เช่น ทำบุญอธิษฐานว่า ขอให้คนที่เคยทำร้ายเราพัง คำอธิษฐานแบบนี้ไม่ใช่พลังบุญ แต่เป็นพลังกรรมใหม่ที่ย้อนกลับหาตัวเรา เพราะใจไม่ได้อยู่ในภาวะเมตตา แต่เต็มไปด้วยพลังลบ รูรั่วที่ 4 คือบุญที่ทำโดยไม่ขอบคุณ หลายคนทำบุญแล้วลืมขอบคุณตัวเอง ลืมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลืมโอกาสที่จะได้ทำดี การขอบคุณคือการล็อกบุญไว้ในสนามพลังของเรา เพราะจักรวาลจะส่งพลังดีกลับมาให้กับคนที่มีใจรู้คุณ รูรั่วที่ 5 คือทำบุญแต่ไม่รักษาศีล ศีลคือฝาปิดบุญ ถ้าไม่มีศีลบุญไหลออกหมด เหมือนเราเทน้ำลงถังที่ก้นทะลุ ต่อให้ทำบุญมากแค่ไหน แต่ยังพูดโกหก ด่าคน คิดร้ายทำร้ายใจคนอื่น พลังบุญจะไม่สามารถอยู่กับเราได้ เพราะความถี่ของจิตไม่สอดคล้องกับพลังบุญ ดังนั้นหากอยากให้บุญคุ้มตัว ต้องเริ่มที่การรักษาใจให้สะอาดหลังทำบุญ ไม่ใช่แค่ตอนทำ ต้องดูแลพลังบุญเหมือนดูแลแสงในใจ อย่าให้มืดเพราะความคิดลบ อย่าให้ดับเพราะความโกรธ แต่มีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่คนโบราณใช้และเห็นผลเร็วมากคือ บุญต่อบุญ หมายถึงเอาบุญที่ทำไว้ไปส่งต่อ เช่น หลังจากทำบุญเสร็จ ให้ตั้งจิตอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ผู้มีพระคุณ ให้พ่อแม่ ให้เทวดาประจำตัว หรือแม้แต่ให้ตัวเองในอนาคต พลังของการอุทิศคือการส่งบุญออกไปแบบไม่หวง และเมื่อเราไม่หวง พลังจักรวาลจะส่งกลับมาทวีคูณ อีกเคล็ดสำคัญคือ บุญที่ผูกกับเป้าหมายชีวิต เช่น เวลาเราทำบุญอย่าอธิษฐานแบบลอยๆ แต่ให้เชื่อมบุญเข้ากับเส้นทางชีวิตจริง เช่น ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ฉันมีปัญญา มีเมตตา และสามารถใช้ชีวิตที่มีคุณค่ากับผู้อื่น บุญจะไม่ลอยหาย แต่จะเดินทางมาส่งผลตรงทางที่เราตั้งไว้ เพราะพลังเจตนาที่ชัดคือเข็มทิศของบุญ และสุดท้าย บุญคุ้มตัวเกิดขึ้นจากการใช้บุญอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่สะสมไว้แต่ไม่ใช้ เช่น เวลามีเหตุร้ายอย่ากลัว ให้ตั้งจิตว่า ขอใช้บุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ทั้งหมด ให้คุ้มครองตัวฉันในเวลานี้ เพราะบุญคือพลังงานที่ตอบรับจิต ถ้าเราเรียกมันด้วยความมั่นใจ มันจะตอบทันที บุญจะเห็นผลเร็วที่สุดเมื่อใจเราสงบ มั่นใจ และศรัทธาในสิ่งที่ทำโดยไม่ลังเล เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูด แต่ตอบสนองต่อความรู้สึกที่ออกจากใจจริง จำไว้นะ คนที่ทำบุญแล้วรู้สึกสุขทันทีในขณะนั้น คือคนที่บุญเห็นผลแล้ว เพราะบุญที่แท้จริงไม่ต้องรอให้เห็นภายนอกก่อน แค่ใจสว่างเมื่อทำนั่นคือผลบุญกำลังทำงานอยู่แล้ว และถ้าอยากให้บุญอยู่กับเรานาน ทุกครั้งที่เราทำบุญเสร็จ ให้ยิ้มให้ตัวเอง แล้วพูดเบาๆในใจว่า บุญนี้จะอยู่กับฉัน ตราบจนใจฉันยังเมตตา เพราะสุดท้าย บุญไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่ความต่อเนื่องของความดี และเมื่อใจเรายังทำดีไม่หยุด ผลบุญก็จะไม่หยุดเช่นกัน
สุดท้าย แท้จริงแล้ว บุญไม่เคยอยู่ไกล ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องหาวัดใหญ่หรือพิธีหรู เพราะบุญเกิดขึ้นได้ทันทีที่ใจเราดีขึ้นในขณะนั้น ทุกครั้งที่เราคิดดี พูดดีทำดี ใจเราจะขยาย พลังงานภายในจะเปลี่ยน และโลกภายนอกจะเริ่มตอบสนองกลับมาทันที นั่นคือจุดที่บุญเริ่มทำงาน บุญที่เห็นผลเร็วที่สุด ไม่ใช่บุญที่ใหญ่ที่สุด แต่คือบุญที่ใจเราสว่างที่สุด เพราะบุญไม่วัดด้วยจำนวน วัดด้วยแรงของเมตตา ความศรัทธา และความบริสุทธิ์ของเจตนา คนที่ทำบุญแล้วเห็นผลเร็ว คือคนที่ทำด้วยใจสงบ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่กลัวว่าบุญจะหาย แต่ทำเพราะอยากให้ทำเพราะรักในความดีจำไว้เสมอว่า การให้อภัยคือบุญที่เปลี่ยนกรรมทันที ความกตัญญูคือบุญที่เปิดทางชีวิต การช่วยต่อชีวิตผู้อื่น คือบุญที่ต่อโชคชะตา การคิดดี พูดดี ทำดี คือบุญที่คุ้มครองตลอดเวลา และเหนือสิ่งใด บุญจะเห็นผลเร็วที่สุด เมื่อใจเรายิ้มได้ โดยไม่ต้องมีเหตุผล เพราะนั่นแปลว่าเรามีแสงแห่งบุญอยู่ข้างในแล้ว ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากฟ้า เพียงแค่วันนี้เริ่มสร้างบุญด้วยใจที่สว่าง แล้วปาฏิหาริย์จะเริ่มจากข้างในคุณเอง